โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้จัดงานเปิดตัวหุ่นยนต์ MR.SAM เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการแก่ประชาชน ผู้มารับบริการภายในโรงพยาบาล โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมเปิดงาน
การที่เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยต้องแน่นอนนะครับว่าเราไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาทดแทนบุคลากรทางการแพทย์นะครับแต่เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อเสริมนะครับให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถจะทำหน้าที่ตัวเองได้ดีที่สุดมีเวลาอยู่กับผู้ป่วยให้นานที่สุดแล้วเทคโนโลยีนี้ก็ช่วยทำให้ประสบการณ์ผู้ป่วยที่มาหาเราเนี่ยดีขึ้นมีความปลอดภัยมากขึ้นและก็สามารถจะได้รับการดูแลที่เป็นเลิศตามเป้าประสงค์ของเรานะครับ
หุ่นยนต์ MR.SAM จะช่วยอำนวยความสะดวกและให้บริการผู้ป่วยนอก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริการ รวมถึงเป็นการลดขั้นตอนการบริการต่างๆ เพื่อให้มีความสะดวกและรวดเร็วขึ้น ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ได้มีเวลาดูแลผู้ป่วยที่เร่งด่วนได้อย่างต่อเนื่องและใกล้ชิด รวมถึงการยกระดับการให้บริการทางการแพทย์ ให้ก้าวล้ำทันสมัย มีมาตรฐาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ยินดีต้อนรับครับ
หุ่นยนต์หน้าตาน่ารักแบบนี้จะมีให้บริการในโรงพยาบาลจุฬาแล้วนะ ว่าแต่เจ้าหุ่นยนต์นี้ทำอะไรได้บ้างตามมาดูกันค่ะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้นำนวัตกรรมหุ่นยนต์มาใช้ เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการ โดยจะเริ่มในระบบผู้ป่วยนอก ชั้น จี อาคารภปร เป็นที่แรกในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันค่ะว่าหุ่นยนต์นี้จะช่วยผู้ใช้บริการได้ยังไงบ้าง หนึ่ง ลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่ ผู้ใช้บริการที่ไม่เคยลงทะเบียนกับทางโรงพยาบาลมาก่อน สามารถลงทะเบียนสร้างเลขประจำตัวผู้ป่วย หรือ Hospital Number และถ่ายรูปยืนยันตัวตนกับหุ่นยนต์ได้เลย วิธีการก็แสนง่าย สามารถแจ้งข้อมูลด้วยเสียง หรือกรอกข้อมูลผ่านแป้นพิมพ์ที่หน้าจอ สะดวกรวดเร็วเบ็ดเสร็จ โดยไม่ต้องไปต่อแถวที่เคาน์เตอร์ สอง ถามมาตอบได้ ไม่ว่าจะสงสัยเรื่องขั้นตอนบริการ เส้นทางในโรงพยาบาล หรือต้องการหาห้องน้ำที่ใกล้ที่สุด เพียงถามมาน้องหุ่นยนต์ช่วยตอบได้ สาม อาการแบบนี้พบคุณหมอสาขาไหน หุ่นยนต์ช่วยคัดกรองได้ สำหรับผู้ป่วยที่ไม่แน่ใจว่าอาการที่เป็นต้องพบคุณหมอเชี่ยวชาญด้านไหน เพียงให้ข้อมูลหุ่นยนต์ช่วยคัดกรองได้ และมั่นใจ เพราะจะมีคุณพยาบาลช่วยตรวจสอบซ้ำ เพื่อป้องกันความผิดพลาด ด้วยความมุ่งมั่นที่จะมอบบริการทางการแพทย์ และการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้บริการทุกระดับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จึงไม่หยุดยั้งที่จะนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาให้บริการกับผู้ป่วย มาใช้บริการครั้งหน้า อย่าลืมแวะทักทาย และใช้บริการน้องหุ่นยนต์กันนะคะ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ